แม่น
แกะตามันออก
ใช่ อืม
อันนี้เอาอยู่บ่ แดงแดงนี่
เดี๋ยวจังเอาออกก็ได้ ไม่เอาไข่มันนี่ ดูดูแค่เอา
หัวน้อยน้อยเดะมันจั่งแซ่บ หัวใหญ่มันเฒ่า
ใช่แล้ว
มันหยาบ เกลือ
เกลือใส่แล้วก็คั่นคั่นคั่นล้างน้ำออกก็เผ็ด
เกลือ ใส่หลายปานใดล่ะแม่
ใส่อะไรขึ้น
เอ้า ก็สิล้างออกคือเก่าหั้นตั่ว ไม่ใช่รึ ตอนต้มก็ใส่ใบบักหูด หัวสิงไคเด้อ จั่งสิได้หอมหอม
คั่นโดนๆจังเอาน้ำใส่แม่นตัวแม่เออบีบน้ำได้ลูกบีบน้ำได้บ่แม่นข้าว
เกลือ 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 ใส่ลงไปแล้วก็คั้น คั้น คั้น บีบและนวดและคลึงและคั้น มีคนสอนนะจ้าวันนี้แบบใด
อืม อืม
อันนี้มันเหรอ เอาออกเหรอ
ใช่
อันนี้มันทำให้เบื่อให้เมานะจ๊ะ เอาออก เอาออก แล้วก็ซอยเป็นตอน แล้วแต่ตอนเล็กตอนใหญ่ ไผสิเอาไปก้อยก็เอา
นี่นี่เอาตัวนี้
ไผสิเอาไปตำบักหุ่งก็เอา
อืม ตัวใหญ่หลายก็หาย
ตอนใหญ่ก็ยำบ่แหลก
นี่ นี่
ตามันทำให้เมานะ
อืม นี่
หน่วยใหญ่ก็หั่นบางบาง หน่วยน้อยก็หั่นบางบาง มันจั่งบ่หยาบ
เอาเอา ตั้ง
อสมนี่ทำทุกหน้าที่นะ ไปลาออก หมดหรือยัง คุณยาย อันนี้ก็ใหญ่อีหลี นั่นหาแนวอีกแล้ว แบบเยอะ กินเท่าไหร่ถึงจะหมดเยอะขนาดนี้